ดีไปเที่ยวว่าอ้วนเนี่ย
เอา
ไม่ชวน
มางวดนี้ทำไมอ้วนจัง
กินอะไรมา
อ้วนละเนาะ
กินอะไรมา
อ้วนบ่
ไม่ขี้มากี่วันแล้ว
โอ
ไม่ขี้มา3 เดือนแล้ว
้ยกี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้ว
ฮะ
กี่เดือนแล้ว
5แล้ว
5แล้วอ๋อผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่รู้เลย
เอา
ก็เธอ
กระเทยไม่ใช่หรอก เดี๋ยวให้เจ๊แอมมาทายว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเจ๊แอมจะมีเซนส์ดู
แม่นบ่
ฮะ
ให้ถูกเด้อ
เจ๊เอาแล้วมาพี่เจ๊ เอาสูบน้ำทำไมเสีย
อ้อน
ทำความร้อน
อ๋อเอา
ไปเที่ยวก็บ่ทั่วแน่
มาซื้อของ
เอาบ่ทวนใส่เนี่ย
ฮะ
ทำไมไม่ชวนไปเที่ยวกัน
มาทวนมาก่อนโมเมนต์ติ
ม้วนเจ๊จ๋า
มวนมั้ง
รอบหน้าเขาจังไป
ไปจะคนเนี่ย
ซ้ำนี่แหละ
สี่คนเหรอ
เอ้าไปสี่คนน่ะ
หัวละ900หนึ่งบ่แพงเด้
อ๋อคิดเป็นหัว
เออ
มีอาหารมีอะไร
นอนกันอยู่4 คนแต่ที่พักที่น่ะได้เป็น10นะวะเนาะนอนกิ่งกันแบบอิสระเลย
อ๋อ ที่นี่มันเป็นนอนอันนี้
เออยาวๆถ้ามันไปแบบหลายๆคนก็สิม่วนว่ะนอนบอกกันแซวๆแล้ว
แม่
วันนี้เวลาเขาขี่ปุ๊บมันก็ดิลุกลอยขึ้นน้ำคาง
เราต้องมองไปมองไป
หาเปล่า
ขี้แล้วจะไปไหน
ไอ้เสียไอ้นั่นอ่ะ
ฮะ
ไหนที่ว่าสั่งไว้
โนจ่าครับ
ไปเจ๊จ๋าพามาดูหน่อยดิ วันนี้มาอุดหนุนเจ๊จ๋าอีกครับวันนี้
เอาละเอาใส่ไปไหน คือหลังคา
ได้บ่อ้วน
ได้อยู่
เอาวันนี้ มาอุดหนุนเจ๊จ๋าอีกรอบหนึ่ง เอ้าทำไมไม่มีรู
รูเบลเลอร์เลย
นี่
โอ้มันเอาแหวนใส่ทับบ่สิ
ใช่ ก็ดูเขาใส่ เขาเรียกสอดใส่หน้าแฟน
คนท้องทำไมสวยแท้วะ
สวยตรงไหน
หุ่นดีว่ะถ้าไม่มีท้องถือว่าหุ่นดีนะเนี่ยขาเรียว
อ่อน เหงื่อแตกเหงื่อ ร้อนมาก
เออ5 เดือนแล้ว เจ๊จ๋าถ้าเกิดเอาท้องออกนี่คือหุ่นดีได้เนี่ย
ดีวะ
ปกติคนท้องจะบวมๆ
ภาพ
เอามาให้เจ๊แอมทายให้เจ๊แอมทายว่า
วันนี้
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เหยียบเลย
จอยมาทายบ้างว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้เจ๊แอมดู
ตาย
เจ๊แอมจะดูออก
เราเลย
เจ๊แอมได้ถือไง ผู้ชายป่ะ
ผู้ชาย
จมูก
ผู้ชาย
โด่งไหมในใบไอ้นั่นน่ะใบเอ็กซเรย์
บอยังไม่อันนี้เลย
ยังไม่ไปซาวป่ะ
ผู้ชายจริงบอบลูยังพันเด็ก
เอ้ยบ่ใช่ล่ะเจ๊แอมเบิ่ง ฉันซื้อเลขบ่ถือจักเสีย
เออ เลย
ไปเอาไปขึ้นรถก่อน
กี่เดือนแล้ว มา
ได้เป็นอะไร
5 เดือนเองเหรอ
ขาน้อยๆนึงแหมบ่ท้องกับบ่ใหญ่ปานใดคนบ่อ้วนเด้นี่
คนน้อย
น้ำหนักไม่ขึ้นเลยขึ้น2 โลอีก
ก็2 โลก็นั่นแหละท้องอ่ะอองปองนั่นแหละ2 โล
5 เดือนแล้วที่ไม่ได้ขี้นะ
เออ5 เดือนแล้วไม่ได้ขี้อ้วนว่า
นี่เดี๋ยวจักเดือนว่าเด็กขี่ดิ
21 เดือน
21 เดือน
อยู่มาแล้ว38 ปี
อ๋อ38 ปีแมนมันเน่านะคะได้หนัง
นี่ครับ ใช่ไปโอนเงินให้เจ๊จ๋า
ทั้งผอมทั้งดำ
หมดแล้ว
ดำค่ะ
หมดเจ๊โอนเงินให้เจ๊จ๋า
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ลมเอาใส่ในนี้ได้ไหมเอาใส่ได้ไหมบนหลังคา
ไม่ได้
นะ
ไม่ได้อยู่
เอาแต่ลมหนึ่งอัน
วิแต่ตัวที่เขาเคยเอาเป็นแบบนี้
เมื่อไรเจ๊
ของยังไม่มาเลย
เออมายัง
ถ้าเอาคือสร้างไว้ให้
ไม่เป็นไรเพราะว่า เราจะเอาไปโชว์วันที่31มันไม่ทันอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ทันไปถอดเอาก่อน มันมีแต่ตัวธรรมดา
มันจะมาเขาไม่รู้ว่าเห็นพร้อมอยู่นะ
เอาบางคนเขาก็รู้เลยว่าท้อง เขาก็หูเลยว่าท้อง
ก็ใส่
ดิ้นหรือยัง ฮะ
ใส่เสื้อตัวยังไงเก่ง
ดิ้นหรือยังท้องดิ้นหรือยัง
ดิ้นแล้วเนาะ
แถวบ่ายมั้ง จะบื้อจีนี่
บอ
ไปบายไม่สิคือเจ้า
เอาจับก่อน
เฮ้ยมึง
ก็ถึงสูงกว่านั้นด้วยหรอ
คือบดิน คือบดิน
ยังมันก็ไม่ได้ดิ้นตลอด
เด้
เดี๋ยวจะเอาท้องโชว์
นี่ ถามบวนมึงท้องกี่เดือนแล้ว
21 ปี
วันเอาทองต้นไปทอเบิ้ง
อ้วนมา21 ปีอยู่สัน อ้วนขั้นเงินใส่แฝดซี่เดี๋ยวป่าวะ ได้แฝดสามติ อยู่บ้านมีอยู่หมอซื้อเลยถามซื้อแต่มันมีอยู่
แต่ลงมาหมดเลย
อ่ะ เจ๊จ๋ามาเหมือนไม่ถอดเอาอยู่รถไถตัว รถไถซิ่งครับ6610ซิ่งไหม ถ้าถอดอะไรเต้งออกหลายเตือนแล้วนี่ ถอดขาย เอาอ้วนไปมีที่จังสิ
ที่ใจมันพวกว่า
บ่แมนแล้วต่างพานเป็นเสียง อุ้ยมันสีเลยตัวนี้
ดึงถอยเลย
เออดึงวะ
ดึงถอยหลัง
กลายเป็นที่ไปเลยใบมีด
เจตนาการ
Transformer เจ๊จ๋าก็ได้ขายอยู่ตลอดนะ สบายแล้วเจ๊จ๋าเนาะ มีครบทุกอย่างแล้ว อยากได้ปลายทงปลายท่อก็มีเจ๊จ๋ามีครบหมดเลย เจ้าบาทเจ๊จ๋าเนี่ยปลาย36เนี่ย
ตอนนี้มีพันด้วย4,500
4,500มีพักด้วย
แม่
ปู้ปะ
บอกกู้ ถ้าอยากกู้มันต้องตีกลวย
ดีกวย
แมน
อันนี้เฮ็ดเอง
นี่เห็นไหมเขาปูช่วยเลย
ทำเอง
เท่าไหร่อันเนี้ย
รถพ่วงมาจอดซื้อของแต่งครับสองพ่วงเลย ของแต่งสองพ่วง
นี่2,300 2,300มันมีเตี่ยกับสูงเลย อันนี้เฮีย
เตี้ย
กับราคาผิดวันนี้ คนมาซื้อบางรายวันนี้
เอาเจ๊จ๋าสูงเท่าไหร่นี่
150
อ้วนสูงหน่อยเท่าไหร่อ้วน
ไม่อยากจะซื้อสักวันอีก
160 ว่าแมนว่าเดี๋ยวลังสิเบิ่งว่าผู้ใดสูงกว่ากันนี่ไปยืนเทียบบังด้วย
ลูกเลยเหรอแต่มึงยืนอย่างเป็นลูกผมเลยเหรอ
เอ้ยยืนเทียบบังดูยืนเฮ้ย
สูงกว่าอยู่
โอ้อ้วนสูงกว่าอยู่
อืม
<laughs>
นี่หลอด LED เล็กๆไหม อาเจีย
นี่ก็นี่ไง
โอ้มันใส่กับลูกอะไร
อ๋ออันน้อยอยู่นี่เนาะ
เนี่ย
นี่วัดลูกเขาก็ใจนี่
กินแม่ก่อนได้แบบ
ไปไหนต่อกลับบ้านแล้วสิ
ไปเอาหัวรถที่วังน้อย แล้วก็จะกลับ
แม่ก็เพิ่งกลับบ้านว่าหันนี้
เอา
แม่แกมาเยี่ยม
ส่งกลับหรือว่าพี่ไหนผู้ใดไปส่ง
มารถส่วนตัว
เอารถส่วนตัว
เอารถกระบะมา
โอเค
เสียสามารถอยู่ใส่ก็ต้องให้เห็น
ก็อาบน้ำ เท่าไหร่ส้ม
โสดปะเนี่ย โสดปะ
โสดยังลูกไข่พิสานได้นี่
โอเค
เอ้ยอันนี้ก็ได้
โอ้ ว่าแม่นครับมีสมัยละโสดสิติดต่อไอ้อ้วนเถอะดอก
เสมอกันนี่ล่ะ สมัยสมัยนี้ผมมีไฟโสดหรอก
สายใหญ่กันหรอพี่เนาะ
<laughs> เย็นจ้าบอกเรื่องนี้ผมสายตาล็อกเล็กล็อกเล็ก
เอา แล้วบอกอีหลีเดี๋ยวละ
คันว่าเลี้ยงว่าโสดว่าโสดหรือนั่นว่านี่นี่สายตามันนี่นั่นดิ เดี๋ยวส่วนคุณนินส่วนดินดวนเราไปเที่ยว
เออ
ไปวันอาทิตย์จะได้ ไปวันเสาร์
มาวันไหน
เดี๋ยวสิลองส่วนเบิ่งก่อนแต่ว่าโอเคอยู่นะ มันที่พักน้ำมัน้ใสดี
ได อุ้ยมันต้องไปกลางทะเลหรอ
เขาสิลากไปเอง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไปพักอยู่กลางอันนี้มันเนาะ
กลาง มันจะเป็นหุบเขาไหม แล้วมันก็จะลึกน้ำลึกมันเลยใส
นึกว่าแต่ว่าไปแล้วตอนเย็นกลับคืนได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เราพักอยู่ตรงที่เรานี่แหละตรงที่เราไปอยู่
อ๋อต้องนั่ง
ที่พักเราจะพาลอยแพ
สมมติว่าเราเนี่ยที่พักเนี่ยนี่คือน้ำตรงที่พักเราก็เป็นน้ำแล้วถึงเวลาเขาก็จะลากเราไปเล่นน้ำแล้วก็เปิดเพลงแล้วก็ให้คนแก่ๆเต้นอาราบิก
อ๋อลากแพไป เฮ้ยอยากเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งแต่หน้าเราแหละ
<laughs>
เขาจ้างโคโยตี้มานะ
แล้วแต่ใครจะจ้างไป
คือว่าจ้างไปของนะ
เอา จ้างรู้แหละกันจะไปเสิร์ฟเราเสิร์ฟยังกันสิจ้างเนาะ
<laughs> เสิร์ฟอย่างอื่นไม่ได้บอก
เอาคุณนิ่มตัวไปเต้นนะ
เออนั่นแหละคุณนี่มักเต้นดอกเด็กดอกเด็ก
<laughs> อันนี้ก็ชอบเต้นเด้
เนี่ยถูกต้อง งวดหน้าเราต้องชวนไปให้หมดมันถึงจะสนุก
ไม่เราต้องเช่าเป็นบ้าน มันจะเป็นส่วนตัวถ้าเรา
เอาเป็นโฮมอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
โฮมสเตย์อ่ะ
ไม่เป็นเขาเรียก
เป็นห้องเป็นบ้าน
เหมาบ้านเป็นหลังเลยส่วนตัวเราเลย
อยู่ได้ประมาณ คน
โอเคครับ เราก็มาเยี่ยมเจ๊จ๋า5 เดือนแล้วเรามาตั้งแต่เริ่มท้อง แล้วก็มา5 เดือน
เฮ้ยตอนนั้น พี่ตันบอกว่าจะเดือนนะสอง
2 เดือนนี่5 เดือน
เดือนหนึ่งตอนแรกมาเดือนครึ่ง
2 เดือน
เอาเนาะ
2 เดือนก็ยังสวยอยู่เลย
เอ้ย จะโดน เอ๊ะทำไมมันเร็ววะ
เอาเจ๊จ๋าเสียป่ะถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยเอากระโปรงกันสูงๆไปเลี้ยงน้ำเขาได้ด้วยเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ ได้
เอาจะไม่ได้บอกทางบ้าน
ก็จะเป็นผู้หญิงติดเที่ยวนิดๆเพราะว่ากินเหล้าเยอะท้องป่อง
จะใส่ยังสิ
<laughs>
ซ้ำลูกไผ่ได้ไหม
เออ
หน่อยก็ลูกไผ่
เดี๋ยววันที่สองจะก็ไปแถวนู่นแหละ
ฮะ
วันที่สอง
ไปไหน
ไปนู่นแหละ
ไปที่บ้านเนี่ยบ่
ใช่ไปบุรีรัมย์ เอาของไปส่ง
กลับ เอาของไปส่งเออเดี๋ยวจะสั่งหรอก ทักบอกด้วยว่าถ้าจะไปอ่ะถ้าเกิดมีอะไรจะสั่งจะให้ติดรถไปด้วย
ได้ ค่ะ
โอเค
บอกไปก่อนไง
มีสีอะไรบ้างเจ๊จ๋าเนี่ย
เอาไว้เจอกันคลิป
เอาละทอบที่ฝากไว้ไปเอาละบอก
เอาแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
บอกจะเอาลงไว้ก็จะก็ลืมบอกแล้วเนาะเลยโทรไปบอกแล้วที่หลังอะนะ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ซีตามมันนั้นแหละ
สีขาว